กลับมาอีกครั้งกับคลิป Unpack แล้วก็สรุปรวมค่าใช้จ่ายหมดไปกี่บาท ไปหมด 20 คน แหล่งช้อปปิ้งคือปัวปังมาก สวัสดีค่ะสวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนได้หรือว่าน้องนีอีกแล้วจ้า กลับมาอีกครั้งกับคลิป Unpack แล้วก็สรุปรวมค่าใช้จ่าย บอกเล่าถึงความรู้สึกว่าทริปที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างชอบอันไหนไม่ชอบอันไหน แล้วก็ประทับใจอะไรบ้างนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไป unpack ว่าเราได้อะไรมาบ้างเนี่ย ก็ต้องมาเล่าก่อนว่าหมดไปกี่บาท ทริปนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะ เอานับเป็นรายหัวละกัน เพราะว่าไปทั้งหมด 20 คน แล้วทริปนี้เนี่ยพี่นัทกับน้องแนนช่วยกันออกกันคนละครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือว่าง่ายๆว่าเลี้ยงทุกคนนั่นแหละ แล้วก็หาร2นั่นแหละแต่ว่าถ้าจะมาเอาเป็นเงินก้อนใหญ่นั้นเลยเนี่ยมันก็จะจุกไปฉะนั้นแล้วนั้นก็จะเฉลี่ยมาเป็นต่อ1หัวละกันนะคะ ค่าตั๋วในการเดินทางนะคะ ตกคนละ 22,000 ค่ะ เพราะว่าเรานั่ง eco ไปนั่นเองค่ะ จากนั้นแล้วเนี่ยที่พักเราพักกันเป็น Airbnb นั่นเองนะคะ ไปทั้งหมด 6 คืน 20 คน ก็หารเฉลี่ยมาเนี่ยตกคนละ 5,000 บาทนั่นเองค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าไปกันเยอะสุดๆเลย แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
แล้วก็มีครัวด้วยนะคะ ที่สำคัญคือมีเตียง
คือเหมือนเราไปเหมือนนอนพักบ้านเพื่อนอะเหมือนไม่ได้ไปแบบค้างคืนที่อื่นเหมือนนอนอยู่ในครอบครัวอยู่ในบ้านของเราเนี่ยก็นี้ก็เป็น feel moment อบอุ่นนะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ที่พักที่เราพักก็คือชื่อว่า Ruda House นั่นเองนะคะ เดินทางไม่ยากอยู่ตรงฮงแดเลยก็คือสะดวกสบายมากๆ ที่รอบนี้ไปเกาหลีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือทุกๆ ปีเนี่ยพี่นัทไปสัญญากับอาม่ากับมาม่าไว้ว่าแบบเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินไม่ไหว ก็เลยรู้สึกปีนี้เนี่ยมาม่าดูซีรีส์มาเยอะมากระหว่างช่วงโควิดเขาก็เลยบอกว่าอยากไปลองกินอาหารเกาหลีแบบถึงที่เราก็เลยไม่อยากขัดใจ เลยพาไปเที่ยวเกาหลีและอีกอย่างหนึ่งนั้นก็แบบค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญและชำนาญเพราะเราไปเกาหลีประมาณแบบครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 แล้วอะเลยก็รู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวพานำเที่ยวเองโดยที่ไม่ต้องมีไกด์วิธีการเดินทางสะดวกสบายอีกทั้งคือแหล่งช้อปปิ้งคือปัวปังมาก เอาดีๆ คือไม่ว่าจะเป็นจองที่พักหรือจองตั๋ว คือนั่นน่ะใช้ผ่านบัตรเครดิตวีซ่าคือมันง่ายมากเลยอะแบบปกติหลายคนจะบอก
โอ๊ยแล้วไปจองยังไงอะไรเงี้ย
คือถ้าเกิดมีบัตรวีซ่าก็คือง่ายสะดวกสบายในการจองหมดเลยนะคะ และรอบเนี้ยถ้าเกิดเราจองผ่าน Booking หรือ Agoda นะคะ ก็จะมีดีลพิเศษส่วนลดผ่านบัตรเครดิตวีซ่าด้วยนะคะ คือค่าช้อปปิ้งนะจะบอกว่าช็อปน้อยมาก อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าน้อยจริง เพราะว่าอย่างไปช้อปปิ้งครั้งที่แล้วที่ไปเกาหลีกับเพื่อนๆนะคะหมดค่าช็อปไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางต่างๆ คือเยอะ แต่รอบนี้คือซื้อน้อยมากซื้อแบบมีสติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนซื้อเนี่ยออกให้หม่าม้าอาม่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าซื้อให้คนอื่นก็ happy ใจในว่าค่าช้อปปิ้งนั้นรวมๆหมดไปประมาณ 30,000 บาทจ้า เอาดีรอบเนี้ยคือแลกเงินไป 5,000 บาท ถ้านับเป็นเงินวอนเนี่ยก็ประมาณ180,000คือเอาไว้ใช้จ่ายแบบเล็กๆน้อยๆพอเราซื้อแบบนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่ทริปนี้นะคะกับทุกๆทริปเลยอะแนนใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตวีซ่าจ้าคือง่ายต่อการใช้ชีวิตมากๆไม่ว่าจะเป็นการซื้ออาหารช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตก็แค่แตะแล้วก็จ่ายเงินได้เลยคือง่ายสะดวกสบายมากๆเลยค่ะแล้วแนนอะยิ่งสะดวกกว่านั้นคือแนนอะพกไว้อยู่หลังโทรศัพท์แบบนี้ถ้าจะใช้อะไรก็คือรูดฟึดออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็แตะจ่ายเงินได้เลยแค่มีบัตรเครดิตวีซ่าก็ใช้จ่ายง่ายเลยเอาจริงๆนะแนนเคยมีประสบการณ์เงินหายแล้วก็เสียใจมากแต่ตั้งแต่เปลี่ยนตัวเองมาใช้บัตรเครดิตวีซ่านะก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยคือบัตรเดียวเอาอยู่อยากใช้จ่ายก็ติดติดติดสะดวกปลอดภัยใบเดียวเอาอยู่เอาดีคือถ้าเกิดมีบัตรเครดิตวีซ่าใช่ปะถ้าเกิดเราต้องการเงินอะแล้วก็บัตรเนี้ยไปกดเอาเงินสดออกมาก็ได้แล้วเขาไม่ได้เป็นแค่บัตรเครดิตนะเขายังไปประกันการเดินทางอีกด้วย เขาว่ามีดีลสุดพิเศษใช่ปะตั้งเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการจองเลยนะจนไปถึงการท่องเที่ยวคือมีดีลให้เราลดพิเศษแบบเยอะมากคือบอกเลยว่ามีบัตรเนี้ยจุดหมายไหนคุณก็ออกไปท่องโลกกันได้ง่ายๆกับบัตรวีซ่าโลกก็แค่เอื้อมเริ่มเลยอ่ะมาหลังจากช้อปปิ้งก็เสียไป 30,000 ค่าที่พักค่าตั๋วค่ากินจะบอกว่าทริปเนี้ยค่าอาหารเกาหลีอะไม่แพงนะทุกคนค่าอาหารเกาหลีอะก็จะตกแบบอย่างนั้นกินหมูย่างร้านแรกใช่ไหมเซมาเอิน14 คนก็คือมาทั้งหมด 6,000 บาทตกคนละ428 บาทแต่อิ่มท้องจะแตกเลยแนนก็เลยให้หารเฉลี่ยไปว่าตกมื้อละ500 บาทต่อหัวแล้วเราไปอ่ะคือมันแบบหลงแสงสีนู่นนี่นั่นโน่นเยอะมากทุกคนเข้าใจปะเราไม่ได้กินข้าววันละ3มื้อทุกครั้งอ่ะคือบางวันเราก็กิน2มื้อบางวันเราก็กิน3มื้อฉะนั้นแล้วแนนก็เลยรู้สึกว่าคิดคำนวณไปว่ามื้อละ500นะคะเราก็เลยจะคูณ3ต่อ1วันแล้วเราไปทั้งหมด6วันงั้นแนนก็เลยจะขอคำนวณไปว่าตกหัวละ 9,000 บาทต่ออาหารครั้งนี้นะคะค่าเที่ยวนะคะเที่ยวกลางคืนกินเป็นแบบขวดนะคะ bucket ขวดเนาะแล้วก็เป็นแก้วเนาะเราไม่ได้เปิดโต๊ะเราไม่ได้ทำอะไรฉะนั้นแล้วก็คือขวดหนึ่งอะตกขวดละ150 บาทแล้วเราก็เมาดิบอยู่แล้วไงไปเที่ยวแค่2คืนด้วยซ้ำค่ะทุกคนค่ะงั้นแนนก็ขอตีไปว่า500 บาทละกันนะคะค่ารถในการเดินทางครั้งนี้นะคะเราเดินทางแบบรถไฟก็เลยเติมเงินเข้าไป 10,000 วอน 10,000 วอนเท่ากับ300 บาทนะคะยังใช้ไม่หมดเลยทุกคนบัตรของเรายังเหลือเงินอยู่เลยค่ะ อ่ะงั้นมาดูดีกว่าว่าแนนได้ของอะไรมาบ้างนะคะเริ่มกันที่แว่นดีกว่าไปถึงเกาหลีก็ต้องซื้อแว่น Gentle Monster นะคะนี่ตกเป็นเงินรวมลด VAT แล้วต่างๆนานาเอ้ยไม่รวมลด VAT รวมลด tax แล้วนะคะ tax refund แล้วนะคะก็จะเหลือ 7,000 บาทค่ะเท่สุดๆอันนี้ใครต้องการนะคะไปทุบด่วนเลยค่ะ Gentle Monster นะคะ และก็มาต่อกันที่ม้วนผม รอบที่แล้วไปเกาหลีกลับมาก็ซื้อกลับมา แล้วทำหายจากไซส์ 40 นะคะ ลอน 40 ก็คือซื้อกลับมาใหม่ ถ้าตกเป็นเงินก็คือประมาณ 3,000 นิดนิด 3,100 3,200 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหนักเบา แล้วก็ความร้อนคือร้อนแรงร้อนเร็วนะคะ ก็จัดมาเลยจ้า ยังไม่พอเพราะว่าฉันไปรอบนี้ก็เลยซื้อลอนมาม่ามาด้วยนะคะ ของวอร์นานะคะเนี่ยเป็นลอนมาม่าแบบนี้ ดัดขึ้นมาก็จะได้เป็นผมทรงนี้นะคะ น่ารักกุ๊กกุ๊กราคา 3,000 นิดๆเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่แบบก็ขนาดเหมาะมือแต่ว่าหนักไปนิดเลยเกาหลีมาก ฉันก็เลยซื้อกลับบ้านมาด้วย แล้วก็มาว่ากันต่อที่ Contact Lens นะคะ Contact Lens ซื้อมาเยอะมากรอบนี้หลากหลายเลย ก็ต้องยกให้เวลาหลายๆคนชอบถามว่าแบบพี่แนนใช้ Contact Lens ของอะไรคะ คือใช้แต่โอเลนเลยอะเนี่ยวันนี้ใส่อยู่ของโอเลนดูดิซื้อ Contact Lens มาแบบเยอะมาก 2 ถุงเลยอะเธอ Contact Lens ของเขาอะกล่องนึงอย่างเงี้ยก็จะตกแบบ 600 บาท คือจะมีทั้งหมด 10 คู่ 20 ชิ้นนะคะ ก็จะแบบว่าใส่กันฉ่ำๆไปเลย ก็คือแบบใส่ถ่ายงานอะไรเงี้ย แล้วก็ถอดทิ้งได้ไปเลย แล้วก็มาต่ออันนี้ไปซื้อตัวปิดข้างหลังนี่ของ Casetify นะคะอันนี้เป็นหนังสีครีม ไปซื้อมาอันเนี้ยคือ 2,000 บาท บ้านเราชอบมาก ตั้งแต่รู้จักไอตัวเนี้ย wallet เนี่ย ที่มันแตะข้างหลังเนี่ย คือชอบมาก แล้วก็คือไม่มีกระเป๋าตังค์อีกเลย เพราะว่าแนนพกแค่บัตรเครดิต1ใบ มันก็ใช้จ่ายได้ทุกอย่างเลยทุกคนค่ะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีเงินสดไม่ต้องมีอะไรเลย คือแบบใบเดียวคือเอาอยู่มากๆ ไปไหนก็แตะก็ได้หรือจะรูดก็ได้สบายมากๆค่ะ และก็มาถึงน้ำหอมยอดฮิตนะคะของเจนนี่นะคะ ชื่อแบรนด์ว่าเทมเบอรีนนะคะ น้องแนนซื้อกลิ่นมาว่า Anno Duo นะคะ คือต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่ ฉันฉีดอยู่ <laughs> ก็เลยต้องดมตัวเองเลย เป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความแบบเป็นหนังหนังคือตอนฉีดปื๊ดแรกเนี่ยจะมีกลิ่นหนังหน่อย กลิ่นเนี้ยจริงๆใช้ได้แบบเป็นแบบว่ายูนิเซ็กเลยใช้ได้หญิงและชายนะคะ แต่พอตอนน้อง fade แล้วว่าจะมีความละมุนนวลนวล feel ดอกไม้รวมๆหน่อย เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่แนนแบบอ่ะแกคิดดูดิว่าฉันชอบไม่ชอบซื้อขนาด 100 มา แล้วซื้อขนาด 30 ml อะมาทั้งหมด 3 ขวด คือเอาไว้ในรถ เอาไว้ในกระเป๋า เอาไว้ในห้อง คือเอาไว้ทุกจุด คือแบบแทบจะเป็นกลิ่นน้ำหอมลูกรักลูกใหม่เลยอะเอาจริงๆปะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีโอกาสได้ไปเทมเบอรีนนะ ไม่ต้องห่วงเพราะว่ากลิ่นเนี้ยจะไปคล้ายมากของ Tom Ford นะคะ ตัว Black เดี๋ยวนั้นขึ้นรูปให้ คล้ายมาก แต่ว่าราคาก็พอๆกันนะ แล้วก็ได้ cushion จากจองแซมุนมาเป็นรุ่น matte นะคะ วันนี้ก็แต่งด้วยซองแซมุนก็รู้สึกว่าแบบ matte ดี เข้ากับอากาศเมืองไทยเมืองร้อนดีมาก แล้วก็ไปได้แปรงมา แบรนด์ชื่อว่า รีวออินเนาะ Consumer Bud นะคะ นี่ คือขนนุ่มมากแล้วคือในร้านเขาอะก็จะมีแบบแปรงให้เราเลือกแบบเยอะมาก คือเยอะจริงๆแก มีแบบมีที่หนีบ มีอะไรมีครบหมดเลย แล้วก็มีแถมกระเป๋าให้ด้วยนะคะ คือแนนอะซื้อมา2รุ่น ซื้อมาเป็นรุ่นแปรงจิ๋วด้วย แล้วก็แปรงไซส์ปกติด้วย แปรงจิ๋วเอาไว้พกพาแบบไว้ในรถ ไว้ต้องแต่งหน้าในรถอะไรอย่างเงี้ย ตอบโจทย์มากๆ แล้วแนนซื้อมาหมดเนี่ย100,000 วอน ก็ได้มาเต็มอันนี้เลยนะ ประมาณ10กว่าด้าม แล้วก็ของรุ่นไซส์เล็กก็10กว่าด้าม รวมกันเป็น100,000คือคุ้มมาก ก็ไปตามซื้อกันได้อยู่ในฮงแดนะคะหมดแล้วก็ของช้อปปิ้งที่ซื้อมาบอกเลยว่ารอบนี้ช็อปมาน้อยจริงๆ แต่ว่าให้เล่าถึงความประทับใจนะคะ ก็ประทับใจที่รอบนี้ได้ไปทั้งครอบครัว ก็รู้สึกว่าเหมือนได้ไปกระชับมิตรความสัมพันธ์ครอบครัวกันอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าในบางมุมในบางโอกาสอะไรเงี้ย เราก็ได้แบบไปประสบการณ์เจออากาศหนาวได้การไปกินหมูปิ้งไปอะไรเงี้ย ก็รู้สึกประทับใจอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็โตแล้วมาม่าอาม่าก็เริ่มแก่แล้วอะไรเงี้ย มันก็คือเหมือนจะมีช่วง moment ว่าตอนอยู่ไทยเราก็มัวแต่ติดเพื่อนมาม่าก็อยู่แต่บ้านแล้วพอมารอบนี้เราก็เหมือนได้มากระชับมิตรอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจ อาหารการกินถูกจริตน้องแนนอยู่แล้วเพราะน้องแนนชอบอาหารเกาหลีอยู่แล้ว ก็คือถ้าเกิดเทียบ rank ก็คืออาหารไทยอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นคือชอบหมดเลยติด rank เลยนะ ก็เลยทำให้ไม่มีความลำบากในการดำรงอยู่เลยนะจ๊ะ คือฉันชอบอยู่แล้วกินหมูปิ้งทุกวันมีจริง ผู้ชายก็ต้องบอกว่าผู้ชายเกาหลีมา10คนก็ให้9คนคือถูกสเปคติ๊ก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 อย่างนี้เลยผ่าน ถ้าสถานที่ท่องเที่ยวนะตอนกลางวันเนี่ยก็บอกเลยว่าก็ยังประทับใจวังเคียงบกงก็คือสวยมากใหญ่มากอลังการมากคือนั้นไปกี่ครั้งกี่ครั้งเลยก็รู้สึกว่าแบบใหญ่อะเหมือนในซีรีส์อะเหมือนเป็น moment ว่าเราดูซีรีส์เยอะอะแล้วพอเราได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นก็เลยแบบเฮ้ยมันดีอะมัน feel good อะไรเงี้ยแล้วยิ่งไปแต่งตัวแบบเป็นฮันบกฮันเบิกอีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีก็ประทับจิตประทับใจอะไรเงี้ยถ้าเกิดสถานที่ตอนคืนก็หนีไม่พ้นไนท์คลับของเขาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรจึ้งเกินมันจะเป็นคนละ feeling กับประเทศไทยนึกออกปะเพราะของเขาปิด 11 โมงเช้าอย่างเงี้ยเข้าใจไหมตอนนั้นไปยังปิด 8 โมงแต่คือตอนนี้เหมือนเขาประเทศเขาเปิดแบบ open แบบเปิดมากๆปิด 11 โมงเที่ยวไม่รู้วันรู้คืนเดินออกมางงไปหมดละฟ้าสว่างไปหมดละแล้วก็นายก็ชอบอย่างหนึ่งคือว่าอากาศเย็นพออากาศเย็นอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเดินได้เยอะทำอะไรได้แบบมันไม่เหนอะอ่ะมันไม่เหนอะมันไม่รำคาญอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออยู่ได้ยาวๆ สำหรับตัวแนนนะแนนรู้สึกว่าเกาหลีไม่มีข้อเสีย ถ้าจะเสียคือภาษาเขาไม่ได้ แล้วมันก็ทำให้เราสื่อสารเขายาก แต่ไม่เป็นไร ฉันมือแอะแอะแบะแบะโบะโบะเออเออหรือจะเป็น Google Translate คือฉันดำรงได้ ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ยากสำหรับฉัน ฉันก็เลยโอเค แต่เป็นว่าทริปนี้ก็สนุก เพราะว่าไปกับที่บ้าน มันก็เป็นอีก moment อีก feeling หนึ่งอะไรเงี้ย พี่เราได้ไปเที่ยวกับน้องเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ได้ไปปาร์ตี้อะไรเงี้ย คือปกติอยู่ที่ไทยก็ปาร์ตี้แล้วนะ แต่พอไปปาร์ตี้ที่แบบต่างชาติต่างประเทศอะไรเงี้ยรู้สึกมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งอะและสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่กำลังวางแผนมี plan จะเดินทางไปต่างประเทศ อยากจะใช้จ่ายสะดวกสบายนะคะ ง่ายๆเลย ก็มีแค่บัตรเครดิตวีซ่านะคะ ก็ใช้ชีวิตสะดวกสบายนะจ๊ะ มีการสะสมแต้มด้วยแล้วก็ได้ดีลลดพิเศษในการจองต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะธนาคารไหนจะอยู่ที่ไหนก็สามารถใช้จ่ายด้วยบัตรเครดิตวีซ่านะจ๊ะ เติมเต็มทุกจุดหมายท่องโลกง่ายในบัตรเดียว สะดวกสบายสุดๆเลย ยังไงก็ฝากโอ้โหด้วยนะคะ เดือนต่อไปนันจะไปไหนก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ mission ของฉันกำลังจะสำเร็จแล้วเธอ ที่ฉันบอกว่าฉันจะไปเดือนละประเทศตื่นเต้นอะยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรออกมาก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ส่วนใครมีแผนอยากเดินทางไปต่างประเทศอย่าลืมนะคะ ไม่ต้องพกเงินสดให้ยุ่งยากค่ะ แค่พกบัตรเครดิตวีซ่าจะธนาคารไหนก็ได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็ใช้จ่ายได้เลย ให้เราเติมเต็มทุกจุดหมายท่องเที่ยวของคุณง่ายนิดเดียว แค่บัตรใบเดียวนะจ๊ะ สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ